ตรงนี้เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
แต่มันชาหลังเท้านี่เหรอ
ครับ
ถ้ามือชาไหม
ไม่ชามือไม่ชา
บนจอนะครับ เลื่อนมาดูตรงผิวข้อจะเห็นตรงนี้มีรอยขรุขระมีรอยหลุมเห็นเนาะ ตรงนี้เห็นชัดเห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงนี้เห็นเนาะ เลื่อนมาดูตรงผิวข้อจะเห็นว่าตรงนี้ขรุขระไปทั่วๆเลยนะ ตรงขอบกระดูก ตรงนี้ขาวขึ้นเล็กน้อยนะ ยังเป็นไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนตัวกระดูกหน้าแข้งก็เหมือนกัน เห็นว่ามันขรุขระนิดนึงนะครับ ขอบกระดูกอ่อนตรงนี้ยังพอเห็นเงาอยู่นะ ตรงนี้ตัวกระดูกอ่อน ยังพอเห็นอยู่ ขอบตรงนี้ยกขึ้นนิดนึงนะที่ตัวต้นขานิดเดียวมากๆเลยนะครับ ของคนไข้ก็คือสึกด้านหน้านิดนึง ด้านหลังอีกนิดนึงนะครับ ปกติขอบมันจะเรียบ ของคนไข้มันขรุขระมากขึ้นนะครับ ถ้าถึงจุดหนึ่งขรุขระเยอะแล้วมันจะกระดูกอ่อนแล้วบางลงด้วยมันจะงอกออกมาเป็นแบบนี้ คนไข้ยังไปถึงตรงนี้นิดเดียวไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสึกประมาณนี้นะครับ สุดท้ายเป็นกลุ่มเกล็ดเลือดนะ เกล็ดเลือดจะไปหยุดอักเสบกระดูกอ่อน แล้วก็กระตุ้นให้กระดูกอ่อนเขาโตขึ้นจนกลับมาเรียบเป็นแบบนี้เนาะ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ